ครับก็กราบสวัสดีบรรดาผู้แทนแฟนๆฟุตบอลด้วยนะครับวันนี้ชีพจรบอลขอนำเสนอการวิเคราะห์ในบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับประจำวันที่ 21 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 ระหว่าง Augsburg นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ Bayer Leverkusen นะครับเวลา 1 ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทยครับ เจ้าบ้าน Augsburg ช่วงนี้นะครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับล่าสุดก็เพิ่งจะมาเก็บชัยได้นะครับแต่ก่อนหน้านั้นไม่สามารถเก็บชัยได้เลยหลายต่อหลายนัดติดกันแล้ว ปัญหาหลักๆนะครับที่วิเคราะห์กันก็น่าจะอยู่ที่เกมรับละหลวมนะครับแม้เกมนี้จะได้เล่นในบ้านของตัวเองแต่ฟอร์มทีมเยือนนั้นก็ไม่ใช่เล่นแน่นอนนะครับ ด้านทีมเยือนเลเวอร์คูเซ่นนะครับผลงานที่ผ่านมาอาจจะดูดีกว่าเจ้าบ้านนะครับนิดหน่อยแต่รวมๆแล้วก็ไม่ได้ต่างอะไรจากเจ้าบ้านเท่าไหร่นะครับนักเตะตัวหลักๆยังคงอยู่แต่ดูแล้วคู่นี้น่าจะจบที่สกอร์เจ้ามากกว่านะครับ ดังนั้นคู่นี้นะครับผมคิดว่าเลเวอร์คูเซ่นน่าจะเบียดชนะได้ในที่สุดชี้ชัดครับ ไม่อยากพลาดการวิเคราะห์แบบชี้ชัดแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้เลย